Two, three.
โอชิอร่อย
Thank you.
สวัสดีค่ะพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Hot Food Channel ค่ะดิฉันเชฟนกค่ะ
Hot Food Channel ค่ะ เชฟปาค่ะ เชฟแอนค่ะ
วันนี้พวกเราสามคนนะคะ ออกมานอกสถานที่ค่ะ มาที่ไหนคะเชฟปา
พิพิธภัณฑ์บัวค่ะ
อ่า แล้ววันนี้พวกเรานะคะจะมาทำ
เมี่ยงบัวหลวงค่ะ
น้ำตาลปี๊บหนึ่งถ้วย น้ำน้ำตาลทรายหนึ่งถ้วย น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ข่าหนึ่งช้อนชา กุ้งโขลกละเอียดหนึ่งถ้วย ถั่วบดและมะพร้าวคั่วอย่างละครึ่งถ้วยค่ะ และสุดท้ายนะคะกะปิเผาค่ะหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราก็จะนำกะปิเผาค่ะโขลกรวมกับข่าค่ะ ลำดับต่อไปเราจะมาทำน้ำเมี่ยงกันนะคะ
น้ำเมี่ยงของเรานะคะทำง่ายๆค่ะ โดยการเอาส่วนผสมทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่รวมไปในหม้อค่ะอ่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะใส่น้ำค่ะ ใส่เลยนะคะน้ำต่อด้วยนะคะน้ำตาลค่ะ
หมดอ่ะ
หมด คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไปเรื่อยๆแล้ว น้ำตาลปี๊บนะคะ โอเคนะ ใส่ไปเลยค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าลืม ถ้าไฟแรงเกินไปมันจะทำให้ไหม้นะคะ และต่อด้วยกะปิของเราหนึ่งส่วนสี่ช้อน ชา อ่ะจนกว่ามันจะละลายนะคะ คนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำแข็งน้ำตาลละลาย เมื่อ น้ำตาลและส่วนผสมอย่างอื่นที่เทลงไปแล้วนะคะ ละลายเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมน้ำปลานะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนนะเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ไฟเราต้องเบาตลอดนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะใส่ถั่วคั่ว แล้วก็มะพร้าวคั่วเหมือนกันนะคะ เรากะประมาณที่ตามที่เราบอกเลย น้องๆที่บ้านสามารถลองทำที่บ้านได้นะจ๊ะ และสุดท้ายของเรานะคะคือ กุ้งบดละเอียดเลยค่ะ สุดท้ายเทไปเลย มันจะได้หอมๆอ่า แล้วต่อจากนี้ไปเราก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่า ส่วนผสมทั้งหมดเหนียวข้นและเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ คนไปเรื่อยๆระหว่างรอนะคะ เราก็มาเตรียมกลีบดอกบัวกันเลยดีกว่ากลีบดอกบัวเราต้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เพราะเผื่อมันจะมีพวกตัวแมลงอะไรอย่างนี้ เราเก็บจากธรรมชาติก็จริงเถอะไม่ใช้ยาแต่เราก็ต้องทำความสะอาด โดยการเราจะแช่น้ำเกลือของเรานะคะ นี่ค่ะกลีบดอกบัวที่แช่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ จะสวยงามมากจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราสอนวิธีพับนะคะ ก็คือเอากลีบทั้งสองข้างเราหวีประกบกัน แล้วก็เอานิ้วชี้นะคะ กดตรงกลางลงไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จจะครบกลีบนะคะดอกบัวนี้นะคะ เราสามารถตกแต่งจาน ถ้าจานใหญ่ก็สามารถใช้ได้หลายดอก แต่คือนี้เราก็ใช้จานขนาดพอสมควรพอกลางๆนะคะ เราก็ใช้แค่ดอกเดียวก็สวยแล้วนะคะ เมื่อส่วนน้ำเมี่ยงของเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เหนียวข้นได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาสอนวิธีการกินเมี่ยงบัวของเราเลยดีกว่า อันดับแรกนะคะ เราหากลีบบัวสวยๆ แล้วก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว วิธีการกินไม่ต่างจากเมี่ยงอื่นเลยค่ะ ก็แค่เอาส่วนผสมทั้งหมดที่เราเตรียมไว้ อาทิเช่นถั่วคั่ว มะนาว แล้วเราจะเพิ่มมะม่วงเปรี้ยวลงไปนะคะ แล้วก็เป็นมะพร้าวคั่วค่ะ อันนี้เป็นกุ้งแห้งนะคะ นี่เป็น
ขิง
ขิงค่ะ อันนี้พริกแกวค่ะ หั่นค่ะ แล้วก็นี่คือหอม เป็นหอมแดงเล็กๆนะคะ อ่า แล้วก็ก่อนอื่นเราก็คือใส่ถั่วหรือใส่อะไรก็แล้วแต่ค่ะ หนูชอบอะไรหนูก็ใส่ลงไปเลย นี่ก็ใส่มะม่วง อ่า ใส่มะนาว ใส่ไปชอบยังไงก็ใส่ตามใจของหนูๆไปเลยนะคะ นี่คือมะพร้าว นี่ถ้าชอบคำใหญ่ๆเพิ่มมะพร้าวนำแซ่บ กุ้งค่ะ แล้วก็พริกนิดนึงนะคะ แก้เลี่ยนได้ด้วย นี่คือขิงนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี่ก็คือ หอมแดงค่ะ แล้วก็ถ้ากินอ่าถ้าเราจะเตรียมเก็บไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่คือถ้าเราจะกินให้ แนะนำ อ่าเมื่อเรากินเราถึงจะราดน้ำเมี่ยงทีหลัง ถ้าเราราดรอไปเลยมันอาจจะเป็นแบบมันอ่าแฉะหรือว่าแบบไม่อร่อยแล้วก็ มันก็ไม่อร่อยนั่นนะคะเออเนาะก็คือเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว รอให้เตรียมเสร็จก่อน เดี๋ยวเราจะสอนวิธีแล้วเราก็จะกินให้ดูกันเลยว่ามันกินได้จริงนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับเมี่ยงบัวหลวงของเรานะคะ ดูชมหน้า เมี่ยงบัวหลวงเลย สวยงามอย่างมากค่ะ พอดีคำ นี่นะคะ ที่เราเลือกใช้เมี่ยงอ่าใช้บัวสีชมพู เพราะว่า มันสวยเนาะมันไม่มีอะไรหรอกก็มันสวยสีมันสวย แล้วเราก็กินคู่กับน้ำเมี่ยงที่เราเพิ่งทำเมื่อสักครู่นี้นะคะ เหนียวข้น อร่อยเลยทีเดียว แล้วก็เราขอแนะนำ กินคู่กับน้ำรากบัว เพราะว่าในเมี่ยงที่เรามีส่วนผสมก็คือมีพริกเห็นไหมคะ เราจะมีพริกสดใส่ไปด้วย เพื่อกันเลี่ยนกันอ่า อะไรอ่ะอาจจะเปรี้ยวเอ่อเพิ่มรสชาตินิดนึงอะค่ะ ให้กับตัวเมี่ยงของเรานะคะ น้ำบัวก็สามารถอ่าแก้เผ็ดได้นะคะ อ่าประโยชน์ของบัวหลวงหรือบัวอ่าบัวหลวงก็มีมากมาย สามารถกินได้แม้กระทั่งถึงราก ดอก แล้วก็ถึงกับอ่าเขาเรียกอะไรฝักบัวเนาะฝักบัวนี่อร่อยมากสมัยเด็กๆแซ่บนะคะ ตอนนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสามคนแล้วนะคะ พวกเราขอขอบคุณพิพิธภัณฑ์บัวมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีค่ะ
คณะศิลปศาสตร์ของพวกเราค่ะ และอาจารย์สุรชัยดาษผาสุกุลอาจารย์ที่ปรึกษาค่ะ
ขอบคุณมากนะคะพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
กินได้ปะเนี่ย อือฮึ Inside.
これでいいですか？ちょっとすごいこっちがここは
うん。本当？本当ですか？
おいしい。うん。これは。大丈夫ですか？すいません。
Very mild.
うん。 Like
Thai herbal.
Thai herbal. Uh, we Japanese only eat the root.
อ่า
Ah.
อ่า Thai เนี่ย
Thank you.
This Thai food called เมี่ยงคำ
Miang kam.
ミャンカン。
เมี่ยง
じゃあ石田先生から。
ค
เมี่ยงเมี่ยงค
これは whole of the li- え petal inside. Only inside. 本当？
葉っぱごと。
いやいやいや。
คล้ายๆซูชิ
葉っぱご、花、お花ごと食べるの。
Petal petal。
どうですか？
本当？
美味しい。
うん。
不思議。
すごい。
うん、じゃない？